เธอบอกว่ารักให้หนูได้ยิน อย่าเพิ่งบอกว่าไม่จริงเลยทำน้ำตาหนูไหลรินที่พี่พูดไปหนูก็เลยไม่อินก็วอนให้หนูเชื่อกัน เรื่องอดีตช่าง
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมดาม DARM CASTER นะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยผมก็อยู่ในเซิร์ฟอ่า ZM_City Thailand นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็อ่าอยู่ในเมือง แอล วี นะครับ ก็คือ อะไรไม่รู้แหละนะ รู้แค่ตัวย่อนะ แอล วี โอเค ตอนที่ผมสอนโหลดเนี่ยผมอยู่เมือง แอล เอส นะครับ ก็คนเยอะดีนะ ตะกี้ตอนนี้คนเล่นประมาณ สิบห้า คนแล้วนะครับเออโอเค ก็วันนี้จะไม่ได้ไม่ได้มารีวิวงานว่ามีงานอะไรดีๆนะ แต่ถ้ารีวิวงานเนี่ยก็คืองานที่ดีที่สุดเนี่ยก็คืออ่างานอาชีพถูกกฎหมายเนี่ยจะเป็นค้าไก่นะครับนะ โอเคทับ จี พี เอส แล้วดูค่าไก่นะครับ เดี๋ยว อันนี้นี่ตรงนี้ครับผมตรงนี้นะ ส่วนงานผิดกฎหมายเนี่ยมันจะเป็นอ่าในส่วนของงานอ่าอะไรวะยาบ้านะครับ โอเค งานขนยาบ้านะ โอเคครับผมตอนนี้เรามากับสุดหล่อนะครับ สุดหล่อประจำเซิร์ฟนะครับแอดมินนั่นเองนะ ก็ตอนนี้ผมเนี่ยจะมารีวิวระบบการ donate แล้วก็ระบบ VIP ระบบ coin ต่างๆนะครับ ก็ตอนนี้ผมมี point เนี่ยพันเอ้ยหมื่นห้านะครับ เป็นตัว P นะครับนะ P ย่อนะครับโอเค ก็เดี๋ยวผมจะมาลองเปลี่ยน skin ดูนะครับนะทับ โอ บี เจ นะสำหรับใครที่มี VIP นะครับโอเค ผมเนี่ยมี VIP สี่เนี่ยผมใส่ Ghost Rider เลยนะครับ โอเคเท่นะ โอเค แต่ว่าผมว่ามันอ่าอันนี้เกินไปนะครับ โอเค นี่ไง ผมใส่ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิว โอเค อันนี้ครับผม ก็สามารถเรียกรถออกมาได้นะครับ ตั้งแต่ VIP หนึ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ VIP เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ว่า VIP หนึ่งกี่บาท หรือไอ้ VIP สองกี่บาทนะครับ โอเค ตอนนี้แอดมินบอกให้ขึ้นรถนะ โอเค กด G ครับผม โอเคสำหรับ VIP หนึ่งเนี่ยอ่าอะไรนะ สามารถพิมพ์ โอ โอ ซี เป็นสี ก็คือพิมพ์ขึ้นนะครับนะ โอเค พิมพ์ขึ้นแชททั่วโลกหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ เบิกอาวุธออกมาได้นะครับ สามารถแต่งตัวละครพิเศษใน VIP หนึ่งได้นะครับ ก็สามารถถามแอดมินในเซิร์ฟในกลุ่มได้นะครับ อันนี้ครับก็คือร้านค้าสำหรับขายรถนะครับนี่ อ่า คนที่จะมาเราอะจะมาซื้อนะครับ แต่เขาอะขายนะ โอเคทับ buy car ครับผม พิมพ์อะไรเนี่ย โอ้โห โอเคครับทุกคน โอ้โห ต่ำสุดนี่คือหกหมื่นบาทนะครับ หกหมื่นนะ ย้ำว่าหกหมื่นนะ ตอนนี้เดี๋ยวผมปั๊มตังค์ก่อนนะครับ ปั๊มตังค์ ผมจะเอาคันเจ็ดแสนนะครับ นี่ โอเค ตอนนี้มีแสนนะครับ หนึ่งแสนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูระบบ point กันเลยนะครับ ว่าเดี๋ยวเราจะกด H นะครับ อ่า กด H ซื้อรถ donate ครับผมนะ เลื่อนลงมาแล้วซื้อรถ donate นะครับ อ่ะ นี่ครับผม เอ็น อาร์ จี ห้าร้อย หนึ่งหมื่นห้าพัน point นะครับ โอเคครับผมเราได้ซื้อ เอ็น อาร์ จี ห้าร้อย มาหนึ่งคันแล้วนะครับ แต่อ่าเดี๋ยวผมขอถามแอดมินก่อนนะครับว่า point กี่บาท โอเค point ละกี่บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเรียก เอ็น อาร์ จี มานะครับ โอเคคลังรถ donate ครับผม จากนั้นเนี่ยเรียกรถ เอ็น อาร์ จี ห้าร้อย นะครับ นี่ไงทุกคน อ๋อโอเคครับผมมีระบบทับ donate กันนะครับ นี่ทับ donate โอเค วี พี หนึ่ง สามสิบวอนะครับผมพี่ตะกี้ผมพูดผิดนะครับ วี พี หนึ่ง แค่ สามสิบวอ วี พี สอง ห้าสิบวอเพิ่มอีก ยี่สิบ บาทนะครับ วี พี สาม เนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบวอส่วน วี พี สี่ สามร้อยวอที่ผมใช้อยู่นะครับ นี่โอเค เนี่ยครับสามารถติดต่อ Facebook ได้นะครับ ถ้าคุณจะ donate ติดต่อแอดมินนะครับ นี่ เดี๋ยวผมขอใส่ชุดเท่ๆนะครับ ในการรีวิวนะครับทับ โอ บี เจ ใหม่นะ มีชุดอะไรเท่ๆอีก อ่ะ มนุษย์ไฟ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคก็ตอนนี้มีตังค์ห้าแสนผมซื้ออะไรอีกคันดี นะ โอเค โอเคครับผม เดี๋ยวซื้ออ่า คันอะไรดีสวรรค์หน้าหรือเปล่าหรืออ่าอะไรดี เวอร์เฟอร์อันนี้มันเป็นรถอะไรวะ โอเคเดี๋ยวสสลัมวานหรือเปล่า โอเคกด H นะครับ เพื่อเรียกรถ โอเค คลังรถ อ่าคลังเก็บรถประมูลหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ ผู้ชมก็ อ่า เวลาจะเรียกอะไรเราต้องไปเรียกที่กาลาดนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยมี VIP นะครับ ก็คือสามารถทับ VIP car ได้เลยนะครับ โอเคผมก็ว่ามันทำไมไม่เจอนะ นี่ครับผม โอเค นี่ เราสามารถมีการเก็บรถได้ด้วยนะครับ นี่ครับผมสวสลามวาน โอเค นี่ครับมีระบบแต่งรถกันด้วยนะครับ โอเคทับ ซี วี นะครับ เดี๋ยวเราลองดูว่ามีระบบอะไรบ้าง ไฟใต้ท้องรถนะครับ เป็น วี พี สาม นะครับ ก็ถูกๆครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบวอเอ้ย สามร้อยวอหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ <laughs> โอเค นี่เลยเดี๋ยวตอนนี้ทำไม ไอ้ไฟท้องรถไม่ออกวะ นี่ครับ วี พี สี่ แต่งรถอะ แต่งอะไรเนี่ย ไนโตดิ โอเค ใส่ light ลาว ใส่ color เป็น black โอเค ตกลง โอเคครับ ตอนนี้ผมไปทำเครื่องมาแล้วนะ <laughs> แต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับ ผมก็มาลอง โอเค นี่ผมระบบแต่งรถ ก็สำหรับ วี พี สี่ ถ้าถ้าใครที่เติมนะ โอเค เดี๋ยวเราไปอ่าแว้นกันดีกว่าครับเออ คือดีเลยนะครับนะ โอ้โหโห โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ อ่าแอดมินบอกให้ใส่หมวกกันน็อกนะครับเดี๋ยวแออตำรวจจับอืม ต้อง VIP สองขึ้นนะครับถึงจะใส่หมวกกันน็อกได้เดี๋ยวเราทับ ทับ โอ บี เจ หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ โอเคนี่อ่าหมวกกันน็อกครับผม VIP สอง โอเคตอนนี้เราใส่แล้วครับใครเห็นมั่งนะเดี๋ยวผมซูมให้ดูอ่ะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ โอเคก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราลงไปสายสี่กันเลยนะครับ ก็สำหรับรถโดเนทเนี่ยเดี๋ยวผมขอถาม point ก่อนนะ โอเคต้องใส่โอเคครับปลอดภัยโอเค ไอสัตว์โคตรเท่ว่ะ เย็ด เอา ฝากระโปรงหาย what the fuck เหมือนผมไม่มีใบขับขี่อะตอนเนี้ย โอ้สนามแข่งก็มีนะครับที่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวถาม พาไปหน่อย ต้องแข่ง โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามาถึงสนามแข่งกันเป็นที่เรียบร้อย นะครับเดี๋ยวขอ อ่ามา มาครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาแข่งนะเดี๋ยวเราเอา เอ็น อาร์ จี นะ เออเดี๋ยวเราจะลองเอา เอ็น อาร์ จี กันนะครับ โอเคผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอ่าแข่งทับอะไรนะ แต่ยังไงเราก็ต้อง ใส่หมวกกันน็อกนะครับ โอเค โอเคผมใส่โกไลเดอร์ดีกว่านะผมเท่ว่ะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมกดเฮดแบบ เอาอ่ารถโดเนทผมก็มีนะโอเค ไหนเอ่ยคลังรถโดเนทอ่า เอ็น อาร์ จี ห้าร้อยนะครับ โอเค ผมว่าผมชอบสีแดงว่ะ โอเคผมก็ระบบไอ้ที่แข่งรถมันบั๊กนะครับเดี๋ยวเราจะมานับ สามสองหนึ่งแล้วกันนะโอเค ใครเวลาดีรับตังค์ โอ้โหทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะมาแข่งเวลากันนะครับเพราะว่าสาย B เนี่ยมีคน แบบเข้ามาเล่นแล้วอ่ะแต่ไม่ไปสุดเส้นชัยนะครับเลยเลนแบบเลน B มันก็เลยไปไม่ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาแข่งนับเวลากันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอไปคนแรกก่อนว่าเดี๋ยวจะทำเวลาได้กี่วินะครับ โอเคพร้อมละทุกคน โอเค รอบนี้ห้าร้อยบาทนะครับ สามสองหนึ่งโอเค โอเคครับผมเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราแบบหมอบไปเลยนะ โอเค โหตึงว่ะตึงว่ะ เชื่อมาดิ โอ้โหโอ้สิบสามจุดแปดแปดวิโอ้ เกินโคตรสูง สิบสามจุดแปดแปดวิผมแพ้หรือเปล่าวะ ตอนนี้ผมก็แพ้นะครับ ผมได้ สิบสามจุดแปดแปด คนนี้เนี่ยได้ สิบสามจุดแปดหกสี่ หรือเปล่า โอเค ส่วนแอดมินครับ สิบสองจุด เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ สิบสอง นะครับ สิบสอง วินะ โอเค โอเคครับผม เดี๋ยวเราจ่ายตังค์กันเลยนะครับ โอเค โอเค เอาไปแสนหนึ่งเลย เอ้ย คนละห้าหมื่น โอเค โอเคครับผมจ่ายนะครับ ห้าหมื่นนะ โอเค โอเคครับผมก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับระบบอะไรวะ แข่งรถนะครับ ก็คือมันบั๊กอยู่นะครับ ใครที่อยากมาแข่งกันก็ต้องเลือกสายครับ แล้วเรามันจะแข่งเป็นวิเลยนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับระบบ donate เนี่ยเอารถอะไรเนี่ยก็ง่ายๆครับ ก็มัน on ครบหนึ่งชั่วโมงก็จะได้ point หรือตังค์นะครับเขาแจกฟรีนะตังค์ห้าหมื่นนะ point หนึ่งร้อยนะครับ โอเค นี่ครับผม P I V P สี่เนี่ยเวลา เวลาถึง Payday มันจะได้ตังค์อีก สามพัน นะครับ ก็ เอ่อทับ donate ก่อนนะ นี่ครับ ตามนี้เลยนะโอเคส่วนรถ donate ก็กด H ครับ แล้วก็ item shop ข้างล่างนะครับ เอ้ย ไออะไรวะ ลืม แป๊บนึงนะ ซื้อรถ donate นี่ครับ นี่ ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับการซื้อรถ donate ครับ มีเยอะแยะนะ โอเค ดามอยู่ไหม อยู่ โอเคโอเคครับผมก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับระบบ donate ระบบ VIP ระบบแข่งรถนะครับ ก็อาจจะไม่ได้มารีวิวระบบงานนะ เพราะว่ามันเชยแล้วนะ ผมก็รีวิวไปเหมือนเซิร์ฟอื่นๆนะครับ เดี๋ยวคนดูก็จะเบื่ออีกนะ โอเค แล้วเจอกันครับผม บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตัดแล้วลงวันนี้นะครับ โอเค แล้วเจอกันครับผม
Do you think you're better off alone?